วัว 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 สนุกเขาละครับวันนี้ วันสนุกของเขา สนุกกันใหญ่
เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บ้านริมน้ำของพี่พีครับ
พี่พีนี่เป็นใครครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ไหนครับ
จังหวัดสมุทรสงคราม
เฮ้ยไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ อร่อยอร่อย หน้าตาเหมือนจะเป็นฝาแฝดกันหมดเลยนะ ของผมเป็นลาเต้นะครับ เอา RS ก็ได้ครับ เนี่ย เนี่ยเจอสาวทำไง อื้อหือสุดน่ะ สุดในรุ่น แล้วคอก็เอาไว้ข้างนอกเลย ลูกเอาไว้ข้างนอกเลย พี่บิวไปไหนอะ ลูกดินพี่บิวไปไหนแล้ว
ไปกับพี่โต
อือฮึ แล้ววัดมาแล้ว ได้มาแล้วหนึ่งชิ้นขยะ <laughs> บรรยากาศบ้านริมน้ำ บรรยากาศครับ มนุษย์แม่ถ่ายรูปชิวอีกแล้ว ระวังโดนน้องด้วยพวกเรียนดูน้องด้วยลูก ดูปู่ดูอยู่ไป ปู่ดูอยู่ขึ้นไปขึ้นไป <laughs>
Oh my goodness.
ลงมาลงมาลงมาพาต้าลงดีๆไปเอาลงดีลูก เอาไอ้คนนู้นมาด้วยมา อะไรนะไอ้นั่นชื่ออะไรนะ พาสเตอร์ครับ
พาต้า
สนุกเขาละครับวันนี้ วันสนุกของเขา สนุกกันใหญ่ <laughs> ใครจะไปรู้ว่าพ่อบ้านใจกล้าใส่เอี้ยมสีชมพูด้วยเป็นไง เจอ
Oh my goodness.
ใครจะไปรู้ว่าบอสสมนึกเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยทำกับข้าวเก่งด้วย ตอนนี้กำลังเลือกทิศทางอยู่ว่าจะไปทางไหนดีเริ่มใส่เอี้ยมสีชมพู อุ้ย มาต้องโฆษณาด้วย <laughs> สอง จึกหันหน้ามาทางนี้ด้วยดิ หันหน้าทางนี้ด้วย ให้เห็นหน้าด้วย วัว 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 <laughs> ระวังมันต่อยกลับมานะมันต่อยกลับมานะ ระวังมันต่อยกลับมานะ รอหอกกอผักตบ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นครับ แหมสวีทกันนะดู มีโอบหลายโอบเลย นี่แหม <laughs>
นี่มันสาววายนี่ว่า
เออเพิ่งรู้จักตัวตน ใครจะฟ้องกูนะ ใครจะมาฟ้องกูนะ เตรียมพร้อมแล้วครับมา ไปกับหลานสาว น้องฟ้า จะพาทัวร์ ลุ่มน้ำแม่กลอง ขอให้โชคดี ราตรีสวัสดิ์ ฟ้า ฟ้าลุงฝากป้าด้วยนะ <laughs> เรือเอาไว้ก่อนลูก <laughs> บอกเลขมาฟ้าบอกเลขมาเดี๋ยวลุงไปซื้อ <laughs> เก่งอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god <laughs> โอ้โหรุนแรงมากครับ รุนแรงมากครับ โอ้โหทางนู้นก็รุนแรงมากครับ โอ้โหสุดๆรุนแรงมากครับ โอ้โหทางนี้ก็รุนแรงครับ สุดยอดครับ โอ้โหมีทุ่มด้วยครับทางนี้แล้วรุนแรงไหมครับ เตะครับโอ้โห สุดครับ เป็นไงครับ ให้น้องเตะมั่งลูกลินให้น้องเตะมั่ง ให้พัตตาเตะมั่ง เตะเลยอ้าวเป็นไงล่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก ระวังชนน้องระวังชนน้อง โอ้ย ฮะฮะฮะ เชอะเชอะเออเออเออ